ผลิตภัณฑ์ตรานกพิราบ คือผลผลิตอันแสนภาคภูมิใจของบริษัทสันติภาพฮั่วเพ้ง 1958 จำกัด ซึ่งดำเนินธุรกิจด้านอาหารกระป๋องมายาวนานกว่า 60 ปี โดยผลิตภัณฑ์หลักของสาขาชุมพรแห่งนี้ เป็นผลไม้และปลาซาดีนในซอสมะเขือเทศบรรจุกระป๋อง ยืนหยัดอยู่บนสังเวียนแห่งการแข่งขันในอุตสาหกรรมอาหารทั้งในและต่างประเทศ และแน่นอนว่า ธุรกิจขนาดใหญ่เช่นนี้ ย่อมมีจุดที่ต้องการการเปลี่ยนแปลงและปรับปรุง โดยเฉพาะกระบวนการลำเลียงและบรรจุลงกล่องก่อนถึงมือผู้บริโภค
ในส่วนที่ได้รับคำปรึกษานะครับก็คือในส่วนของ การ packing นะครับเป็นส่วน ท้ายของกระบวนการนะครับ เนื่องจาก มันเป็นส่วนสำคัญของการผลิต เนื่องจากเรามีปัญหาในเรื่องของกำลังคน ซึ่งใช้แรงงาน ส่วนนี้แรงงานที่เข้ามาเนี่ยเมื่อทำงานหนักๆก็ไม่ไหวนะครับก็ลาออกไป เหมือนคนเนี่ยวันหนึ่งอาจจะทำงานได้เต็มร้อยบางวันก็อาจจะได้ 80 การใช้แรงงานมากๆเนี่ยก็มีผลต่อต้นทุนนะครับ เราก็เลยต้องพัฒนาในจุดนี้นะครับ เพื่อจะลดต้นทุนการผลิตด้วย เราก็ได้รับคำปรึกษานะครับจากของทางสถาบันนะครับ ก็ช่วยพัฒนาในเรื่องใช้เทคโนโลยีใช้เครื่องจักรทดแทนคนครับ
ถ้าเป็น part ของอาหารเนี่ยมันก็ค่อนข้าง sensitive มันจะมีสเปคมาตรฐานอะไรมาเกี่ยวข้องค่อนข้างเยอะเรื่องของความปลอดภัย ที่เราลงพื้นที่เราก็จะพบปัญหาด้วยตัวเองก่อนเบื้องต้น ว่านี่มีการใช้แรงงานคนเยอะนะแล้วก็เรื่องของความต่อเนื่องของการผลิตค่อนข้างช้ามี buffer ค่อนข้างเยอะณปัจจุบันนะครับก็ใช้คนงานอยู่มาสัก 15 คนโดยเฉลี่ยนะครับถ้ามาคำนวณต้นทุนต่อกระป๋องก็ประมาณสัก5บาท50 ตังค์ได้นะครับจำนวนกระป๋องที่มันอั้นค่อนข้างมากเลยในแต่ละ process นะครับแล้วก็มันมีความผิดพลาดเกิดขึ้นอยู่ทั้งของการเรียงใช่ไหมครับที่เห็นภาพของการเรียงกระป๋อง การติดฉลากเอ่ยการเช็ค การชิง การยัดลงกล่องแล้วก็เรียงพาเลทนี่ครับมันเป็นลายเหมือนยาวๆอย่างเงี้ยครับประมาณแน่นอนที่สุดเราก็ไม่อยากให้มีเปอร์เซ็นต์ความผิดพลาดเกิดขึ้นเยอะเลยเป็น ppm น้อยๆมากๆเลยแล้วกันนะครับก็อย่าให้มีเลยอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นก็เลยคิดว่าการใช้ automation มาช่วยในกระบวนการผลิตใน part เนี่ยครับมันจะทำให้เราได้ของที่ดีมีคุณภาพ ที่สำคัญก็คือเรื่องของการลงทุนเมื่อเทียบกับ payback period ที่มันกลับคืนมาเลยหมายถึงว่าระยะเวลาคืนทุนนะครับพี่ มันค่อนข้างสั้นมากไม่ถึงปีนะครับ
การนำ computer simulation เข้ามาช่วยจำลองการทำงานของเครื่องจักร เพื่อปรับปรุงกระบวนการติดฉลาก Shrinkage บรรจุอาหารกระป๋องลงกล่องที่ควบคุมด้วยระบบกึ่งอัตโนมัติ ด้วยการเพิ่มแขนหุ่นยนต์ และมีระบบ Visual Check ควบคุมตรวจสอบความสมบูรณ์ทุกกระป๋องอย่างแม่นยำ พบว่า ช่วยลดจำนวนคนในการทำงานเหลือเพียง 2 คน และลดเวลาในการทำงานแต่ละกระบวนการเพียง 35 วินาที ขณะที่มีกำลังการผลิตเพิ่มขึ้นเป็น 300,000 กระป๋องต่อวัน ส่งผลให้ต้นทุนแรงงานต่อชิ้นเหลือเพียง 2.10 บาท และผลิตภาพเพิ่มขึ้นเฉลี่ยร้อยละ 95 เลยทีเดียว
ครับก็ดีใจนะครับที่บริษัทเราได้มีโอกาสนะครับได้เข้าร่วมโครงการนี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณนะครับกระทรวงอุตสาหกรรมนะครับแล้วก็สถาบันไทยเยอรมันนะครับก็อย่างที่อาจารย์มานำเสนอเนี่ยทางผู้บริหารเองเนี่ยมีความสนใจเป็นอย่างมากนะครับบริษัทเองนะครับสันติภาพฮั่วเพ้ง 1958 จำกัดเองนะครับก็มีความมุ่งมั่นนะครับที่จะพัฒนานะครับมีส่วนร่วมในการพัฒนาเกษตรกรนะครับหรือชุมชนนะครับให้ได้มีอาชีพแล้วก็เราก็จะดำเนินการ เพิ่มผลผลิตนะครับหรือ ส่งมอบผลิตภัณฑ์ที่ดีนะครับให้กับ ลูกค้าทุกคนนะครับครับ